นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 4 ตอน ภารกิจเพิ่มบุญ นางพรตื่นตั้งแต่เช้าตรู่และหลังจากเสร็จธุระส่วนตัวในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เธอก็ออกมานั่งที่หน้ากระจก ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง มองไปบนหัวของตัวเอง ซึ่งยามนี้มีผมเหลืออยู่เพียงหลอมแหลมเท่านั้น การรักษามะเร็งร้ายด้วยเคมีบำบัดทำให้ผมหนานุ่มของเธอหลุดร่วงไปอย่างน่าใจหาย เธอเคยร้องไห้เสียดายมันนักหนา แต่ความเสียใจในครั้งนั้นมันเทียบไม่ได้เลยกับความสูญเสียในครั้งนี้ เธอเคยนำผ้าลายสวยๆมาโพกหัวไว้เพื่อความสดใสงดงาม แต่ตอนนี้ไม่คิดอยากทำ ความสวยงามทางร่างกายไม่ใช่สิ่งที่เธอแยแสอีกต่อไป ในขณะนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการทำบุญให้เยอะๆ เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ลูกสาวที่เพิ่งเสียไป เธอลงมาในครัวเพื่อทำอาหารสำหรับนำไปใส่บาตรพระที่หน้าบ้าน ต่อเมื่อน้ำมนต์ลงมาเห็นจึงรีบเข้ามาช่วย แม่ รีบตื่นมาทำไมคะ ร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่เลย น้ำมนต์คว้าตะหลิวจากมือแม่ที่กำลังเจียวไข่อยู่แล้วเข้าไปทำแทน แม่ตื่นมาทำกับข้าวไปใส่บาตรจะได้อุทิศส่วนกุศลไปให้ยิปซีเขา ฆ่าตัวตายมันบาปมากนะ แม่ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะส่งบุญไปให้เขา น้ำตาของผู้เป็นแม่เอ่อล้นออกมาอีกครั้ง นี่คือวันที่7แล้วที่ลูกสาวเธอจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่เธอก็ยังร้องไห้อยู่แทบจะตลอดเวลา จริงอยู่ไม่มีแม่คนไหนทำใจยอมรับกับความสูญเสียแบบนี้ได้ แต่ถ้ามันจะไม่ใช่การจากไปแบบพรากชีวิตตัวเองอย่างนี้ เธอคงไม่ทุกข์หนักขนาดนี้ โธ่แม่ แม่จ๋า ยิปซีไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตาย แม่อย่าร้องไห้สิ ยิปซีใจไม่ดีเลย วิญญาณสาวมายืนอยู่ข้างๆแม่ อยากจะเข้าไปกอด อยากจะเข้าไปบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจปลิดชีวิตตัวเอง แต่ดูเหมือนไม่มีใครรับรู้ได้เลยว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้น แม่คะ แม่ต้องเข้มแข็งนะคะ ไม่งั้นไม่มีแรงสู้กับโรคนะ อ้อ แล้วก็วันพรุ่งนี้แม่ต้องไปทำคีโมด้วยนะ น้ำมนต์โทรนัดกับทางโรงพยาบาลไว้แล้ว ห้ามเบี้ยวอีกเด็ดขาด เมื่อหลายเดือนก่อนนางพรไปตรวจร่างกายแล้วพบว่ามีเนื้องอกที่ทรวงอก หลังจากผ่าเอาก้อนเนื้อออกไปแล้ว แพทย์ประจำคนไข้ก็แจ้งว่ามันเป็นเนื้อร้าย ดังนั้นเมื่อเธอพักฟื้นจนอาการดีพอสมควร ก็ต้องกลับไปทำเคมีบำบัดอย่างต่อเนื่องอีก 8 ครั้ง ห่างกันครั้งละ 4 สัปดาห์ ซึ่งเป็นแผนการรักษามะเร็งขั้นที่ 3 ตามที่แพทย์ได้วางไว้ แต่เธอไปทำการรักษาได้เพียง 4 ครั้ง เพราะครั้งที่ 5 ที่หมอนัด เธอไม่ยอมไป เนื่องจากต้องการมาจัดงานสวดศพให้กับยิปซีด้วยตัวเอง ถึงแม้น้ำมนต์จะอาสาทำทั้งหมด แต่เธอไม่ยอม น้ำมนต์จึงต้องโทรไปนัดกับทางโรงพยาบาลใหม่ แล้วยื่นคำขาดกับแม่ว่าต้องไปให้ได้ วันนี้แม่ก็ไม่ต้องไปงานสวดยิปซีหรอกค่ะ เดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป พรุ่งนี้จะไปหาหมอไม่ไหว แต่แม่ ไม่มีแต่แล้วค่ะแม่ คืนนี้ก็จะสวดครบ7 คืนแล้ว เราจะเก็บไว้100 วันแล้วค่อยเผา แม่ต้องไปรักษาตัวให้หาย จะได้มีแรงมาจัดงานเผาให้ยิปซีนะคะ ขอบใจมากนะน้ำมนต์ที่ช่วยเป็นธุระให้ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้เลยจริงๆ ฮือฮือ ยิปซียืนร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอสักคนเดียว น้ำมนต์รู้ว่าการเก็บศพยิปซีไว้โดยยังไม่รีบเผาจะทำให้แม่ที่ยังยึดติดอยู่กับร่างของลูกสาวมีเวลาทำใจได้บ้าง และเธอจะได้มีกำลังใจในการรักษาตัวเพื่อมีชีวิตอยู่ให้ถึงวันฌาปนกิจให้จงได้ แม่บอกเองนะคะว่าฆ่าตัวตายเป็นบาปหนัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยทำบุญให้ยิปซี แต่ถ้าแม่อ่อนแอไม่หายจากโรค แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปทำบุญล่ะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตายนะน้ำมนต์ ฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตายได้ยินไหม ยิปซีพยายามตะโกนสุดเสียง แต่ไร้ประโยชน์ไม่มีใครได้ยิน น้ำมนต์ต้องใช้การทำบุญให้ยิปซีมาเป็นข้อต่อรอง เพราะรู้ว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแม่ไว้ได้ แม่ต้องเข้มแข็ง แม่ต้องอยู่ต่อเพื่อทำบุญส่งไปให้ลูก จ้ะ แม่จะไปหาหมอพรุ่งนี้ แม่ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อทำบุญให้ยิปซีเขา หัวใจของคนเป็นแม่ได้แตกสลายไปแล้ว ตั้งแต่วันที่เห็นร่างที่ไร้วิญญาณของลูกสาว ถูกอุ้มจากห้องนอนไปขึ้นรถพยาบาล เธอไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร โดยที่น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจได้แห้งเหือดไปหมดแล้ว แม่คะ น้ำมนต์ใช้น้ำเสียงอ่อนโยน แม่ยังมีน้ำมนต์นะคะ แม่อย่าทิ้งน้ำมนต์ไปอีกคนนะ หญิงสาวเริ่มจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เมื่อคิดว่าเธอมีแม่เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นแล้ว เหลือกันอยู่สองคน เธอต้องทนไม่ได้แน่ๆ ถ้าแม่จะเป็นอะไรไปอีกคน นางพรหันไปมองน้ำมนต์ทันที เธอมัวแต่เศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของลูกสาวคนหนึ่ง โดยลืมไปว่ายังมีลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ยังต้องการเธออยู่ น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจที่คิดว่าแห้งเหือดไปแล้ว กลับมามีความชุ่มชื้นขึ้นอีกครั้ง แม้จะเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี เธอรู้แล้วว่าจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร เธอต้องอยู่เพื่อลูกสาวที่เหลืออยู่คนนี้ น้ำมนต์ฉันขอโทษนะ แม่จ๋า ยิปซีขอโทษ ยิปซีทรุดลงนั่งบนพื้น แล้วก้มลงกราบขอโทษแม่ที่เท้า แต่แม่เธอกลับยกถาดอาหารเดินออกจากครัวไป โดยไม่รู้เลยว่าลูกสาวที่ถวิลหามาอยู่ใกล้ๆเธออยู่ตลอดเวลา อย่ามัวแต่เศร้าโศกไปเลยนะท่าน เอาเวลาไปคิดดีกว่าว่าจะทำอย่างไรให้คนทำบาปน้อยลงและทำบุญมากขึ้น อย่าลืมว่าท่านมีเวลาแค่3 เดือนเท่านั้นที่จะเพิ่มพลังบุญ อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย ยมทูตน้อยมาปรากฏกายข้างๆ แล้วกล่าวเตือนก่อนจะพูดต่อ วันนี้เรามีภารกิจต้องไปทำ ท่านอยู่นี่ก็คิดหาวิธีเพิ่มพลังบุญไปก็แล้วกันนะ ภารกิจอะไรเหรอคะท่านน้อย มีวิญญาณหนีจากการจับกุมของยมทูต กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน หนีไปที่ไหนบ้างก็ไม่รู้ ก็เลยต้องระดมกันไปช่วยตามหา เราไปก่อนนะ พูดจบท่านน้อยก็หายตัวแวบไปเลย หลังจากใส่บาตรเสร็จแล้ว น้ำมนต์ก็เข้ามาในห้องนอนส่วนตัวของยิปซี เธอหยิบตำราการทำนายไพ่ยิปซี ซึ่งพี่สาวฝาแฝดซื้อไว้หลายเล่ม นำมานั่งอ่านอยู่ตรงโต๊ะไม้ในห้องนั้น ก่อนหน้านี้เมื่อแม่เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอก ก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะทำนายไพ่ให้ใครอีก ยิปซีเคยทำหน้าที่เป็นแม่หมอแทนแม่ ซึ่งก็ทำได้ดี แต่ทำได้ไม่นานก็ต้องหยุดเพราะไม่สามารถมีสมาธิกับการทำนายได้ เนื่องจากหมกมุ่นอยู่แต่กับความทุกข์ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของแทนคุณ ทำให้น้ำมนต์ตัดสินใจปิดสำนักแม่หมอพรชั่วคราว แม้แม่เธอจะไม่เห็นด้วย ปิดแล้วเราจะเอารายได้ที่ไหนล่ะ ถ้าปิดน้ำมนต์ก็จะขาดรายได้ไปด้วยนะ เพราะไม่มีใครมาหาเราเพื่อจะซื้อของมงคลอย่างเดียวหรอก พวกเขามาเพื่อดูไพ่ ส่วนของมงคลที่น้ำมนต์ขายน่ะเป็นเรื่องรอง เอาอย่างนี้แล้วกัน แม่จะพยายามดูไพ่ให้ลูกค้า ดูวันละ 2-3 คนก็ยังดีกว่าปิดไปเลย นางพรพูดอย่างอ่อนแรง แม่ดูไพ่ไม่ไหวหรอกค่ะ ก็แม่บอกน้ำมนต์เองว่าเวลาดูไพ่ต้องมีสมาธิ ไม่งั้นสื่อกับไพ่ไม่ได้ แต่สภาพร่างกายแม่อ่อนแอจนแทบจะไม่มีเรี่ยวแรง แบบนี้จะมีสมาธิดูไพ่ได้ยังไง และถ้าไม่มีสมาธิก็อาจทำให้ดูไม่แม่น จะเสียชื่อเปล่าๆนะคะ จริงอย่างที่น้ำมนต์พูด การที่สำนักแม่หมอพรเปิดมาได้กว่า 20 ปี ก็เพราะมีลูกค้ามากมายที่ยอมรับในความแม่นยำในการทำนายของเธอ ทำให้บอกต่อๆกันไปจนมีคนรู้จักไปทั่ว แต่ถ้าเกิดดูไม่แม่นขึ้นมา ก็จะทำให้เสียลูกค้าได้ เพราะลูกค้าจะบอกต่อๆกันไปเช่นกัน ว่าไม่ควรมาดูที่นี่แล้ว เอาอย่างนี้นะคะแม่น้ำมนต์จะหางานทำ แต่ระหว่างนี้ก็จะไปลงคอร์สเรียนทำนายไพ่ที่เดียวกับที่ยิปซีเคยเรียนนั่นล่ะค่ะ พอจบได้ใบประกาศมาแล้ว เราค่อยกลับมาเปิดสำนักใหม่ดีกว่าไหมคะ แล้วน้ำมนต์จะดูได้เหรอ ไม่เห็นเคยสนใจดูมาก่อน ของอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดูได้นะ ถ้าเกิดดูไม่แม่นก็เสียชื่ออยู่ดี นางพรทักท้วง แหม แม่คะ ก็ให้น้ำมนต์ลองเรียนดูก่อน เรียนแล้วอาจจะเก่งก็ได้นะ ใครจะรู้ เรื่องเสียชื่อคงไม่เป็นไรมั้งคะ เพราะน้ำมนต์ไม่มีชื่อให้เสียอยู่แล้ว น้ำมนต์เป็นมือใหม่ ถ้าดูไม่แม่นก็คงไม่เสียไปถึงแม่หรอก เพราะคนละคนกัน ดีกว่าให้แม่ที่มีชื่อเสียงว่าดูแม่นมาดูตอนป่วยๆ แล้วถ้าเกิดไม่แม่นขึ้นมานี่สิ จะเสียชื่อนะคะ อีกอย่างน้ำมนต์ก็จะหางานอื่นไปด้วย ถ้าได้งานทำก่อนเรียนดูไพ่จบคอร์สก็ไปทำงาน แต่ตอนนี้เราปิดสำนักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ทั้งแม่ทั้งยิปซีไม่อยู่ในสภาพที่จะดูไพ่ได้ คนหนึ่งก็ร่างกายอ่อนล้า อีกคนก็จิตใจอ่อนแอ หลังจากตกลงกับแม่ได้แล้ว น้ำมนต์ก็ร่อนไปสมัครไปที่โรงเรียนต่างๆ เธอเรียนจบครุศาสตร์จึงหวังว่าจะได้ทำอาชีพครูตามที่เรียนมา และในขณะเดียวกันก็ไปลงคอร์สเรียนการทำนายไพ่ยิปซีกับหมอดูชื่อดังไว้ด้วย โดยก่อนวันเรียนหมอดูชื่อดังแจ้งว่าคนที่ไปเรียนจะต้องนำไพ่ยิปซีของตัวเองไปด้วย ดังนั้นในเช้าของวันเรียนวันแรก หญิงสาวจึงไปเคาะห้องยิปซีเพื่อขอยืมไพ่ เรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบ เปิดประตูเข้าไปจึงเห็นว่าพี่สาวฝาแฝดนอนแน่นิ่งน้ำลายฟูมปากอยู่บนเตียง รีบโทรเรียกรถพยาบาลแล้วก็พบว่ายิปซีเสียชีวิตไปเสียแล้ว หลังจากนั้นเธอก็วุ่นๆอยู่กับการจัดงานสวดศพเลยไม่ได้ไปเรียนตามที่ตั้งใจไว้ บัดนี้ยังไม่มีคอร์สใหม่ให้ลงเรียน จึงคิดจะศึกษาการทำนายไพ่ด้วยตัวเองไปพลางๆก่อน แต่การทำนายไพ่ยิปซีไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆ เพราะนอกจากต้องจำความหมายของไพ่แต่ละใบในสำรับแล้ว ยังต้องมีสมาธิในการทำนาย และต้องมีประสบการณ์ด้วย เนื่องจากไพ่หนึ่งใบสามารถตีความไปได้หลากหลาย ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก แต่ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องยาก น้ำมนต์ก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำให้ได้ เธอนั่งอ่านตำราในห้องของยิปซีได้สักพัก ก็คิดว่าน่าจะเอาไพ่ของจริงมาดูประกอบไปด้วย จึงหยิบกล่องไม้สีน้ำตาลเข้มที่วางอยู่ตรงหน้าขึ้นมา มันเป็นกล่องใส่ไพ่ยิปซีของพี่สาวฝาแฝดเธอ หญิงสาวเปิดฝากล่องไม้แล้วเอาไพ่ออกมาพิจารณาดูรูปบนไพ่ทีละใบทีละใบ ดูไปอ่านตำราไป จนถึงใบที่ 77 ต่อเมื่อกำลังจะหยิบใบสุดท้ายใบที่ 78 ก็เกิดรู้สึกเหมือนมีลมพัดเย็นเฉียบมาปะทะที่ร่างกาย หันมองรอบตัวก็ไม่เห็นว่าน่าจะมีลมมาจากที่ไหนได้ เพราะมองต้นไม้ที่นอกหน้าต่างก็ไม่กระดุกกระดิกไหวติงเลยสักนิด พัดลมก็ไม่ได้เปิด แล้วลมเย็นพัดมาจากไหนกัน และทันทีที่เธอหยิบไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา เธอก็ต้องเหลือกตาจนแทบจะถลน เมื่อเห็นว่ารูปผู้หญิงที่อยู่ในไพ่กำลังค่อยๆยกมือขึ้น ทำท่าเหมือนกวักมือเรียก ตกใจคิดว่าตาฝาด จึงขยี้ตาตัวเองแรงๆ แล้วหลับตาสักครู่ ลืมขึ้นมาใหม่ คราวนี้ตาไม่ฝาดแน่นอน เห็นชัดเจนเลยทีเดียว บัดนี้ผู้หญิงในรูปไม่เพียงแต่ยกมือกวักเรียก แต่เธอกำลังทำท่าเหมือนจะเดินออกมาจากไพ่ ฟริง โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ